สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้จะเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้วันที่ 19 สิงหาคม พศ 2564 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องวิธีการสร้างประโยคพื้นฐานในภาษาอังกฤษหลังจบบทเรียนนี้แล้วเนี่ยนักเรียนจะสามารถสร้างประโยคภาษาอังกฤษได้นะคะ เราเขียนประโยคได้แล้วใช้สื่อสารได้ด้วยนะคะ อย่างที่สองคือไอ้ประโยคที่เราสร้างเนี่ยจะเป็นประโยคที่เกี่ยวกับการบอกกิจวัตรประจำวันและความจริงนะคะ กิจวัตรประจำวันคืออะไรนักเรียนก็คือเราสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันสิ่งที่เราทำอยู่เสมอๆนะคะ อย่างเช่นเราอาบน้ำใช่ไหมคะอาบน้ำแปรงฟันกินข้าวทุกวันไปโรงเรียนอะไรแบบนี้นะคะเขาเรียกว่ากิจวัตรประจำวัน ต่อมาครูจะบอกว่าวิธีการสร้างประโยคภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะคะ มันมีแค่ 2 ขั้นตอนเท่านั้นเองนะคะ ขั้นตอนที่1เดี๋ยวขออนุญาตลบนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะก็คือลำดับคำให้ถูกต้อง นักเรียนเรียนเรื่องประโยคในวิชาภาษาไทยในบทเรียนที่ผ่านมาเนี่ยจำได้หรือเปล่าคะว่าประโยคเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง ประโยคประกอบด้วยประธานและกริยา ภาคประธานและภาคแสดง ภาษาอังกฤษก็เหมือนกันค่ะ มีประธานและกริยานะคะ ก็กลายเป็นประโยคได้แล้ว ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ฉันกินคำว่าฉันเป็นอะไรลูกประธานใช่ไหมคะคำว่ากินเป็นกริยานะคะ ต่อไปนี้ประธานครูจะแทนด้วยตัว s และคำกริยาครูจะแทนด้วยตัว v s คือ subject v คือ verb นะคะ โอเค ฉันกิน แล้วเป็นภาษาอังกฤษเราจะได้ประโยคว่าอะไรลูก I eat แค่นี้เองนะคะ แต่จริงๆแล้วประโยคนี้ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่ได้บอกนะคะว่าฉันกินอะไรนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นประโยคได้นะคะคำว่า I แปลว่าฉัน eat แปลว่ากิน I eat ฉันกินจบเลยได้หนึ่งประโยคแล้ว ต่อมาเรามาดูตัวอย่างประโยคต่อไป เขาซื้อข้าวนะคะ เขาซื้อข้าวคำว่าอะไรเป็นประธานลูกเขาใช่ไหมคะ เขียนตัว s คำอะไรเป็นคำกริยาที่แสดงอาการคำว่าซื้อนะคะต่อไปประโยคภาษาอังกฤษเราจะได้ประโยคว่า he buys food นะคะ he buys food จริงๆ food เนี่ยแปลว่าอาหารนะคะ หรือว่าจะเป็น he buy rice rice แปลว่าข้าวก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าให้ประโยคมันสวยงามครูอยากใช้คำว่า food ที่แปลว่าอาหารดีกว่านะคะ เขาซื้อข้าว เขาในประโยคนี้ก็คือคำว่า he เนี่ยที่แปลว่าเขานะคะ buy ก็แปลว่าซื้อ ส่วน food ข้าวอาหารนะคะดังนั้นประโยคนี้คำในประโยคภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่าอะไรเป็นประธานลูก he ไงคะ แปลว่าเขาใช่ไหมจำได้ไหม he แปลว่าเขาแล้วอะไรแปลว่าเธอผู้หญิงคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยคะ She นั่นเองจำได้หรือเปล่า เคยสอนไปแล้วนะคะ ตอนที่ยังไม่ได้ปิดเรียน she แม่ชีเป็นผู้หญิง โอเคไหม ต่อไปคำว่า buy ที่แปลว่าซื้อก็เป็นคำกริยานั่นเองนะคะ ส่วน food เนี่ยเป็นกรรม กรรมก็คือโดนเรากระทำกระทำอะไร ซื้อนั่นเอง โอเค ต่อมาข้อ 2 นะคะ คือใส่คำขยายเข้าไป ข้อนี้ครูยังไม่เน้นนะคะ เอาข้อ 1 ให้ได้ก่อนเนาะ โอเค คำขยายคืออะไรอีกนิดนึงลูก คำขยายก็คือว่าคำที่เราเนี่ยต้องการจะมาขยายคำนามนะคะ หรือคำกริยาก็ได้ แต่นี่ครูยกตัวอย่างการขยายคำนาม อย่างเช่น ถ้าเราพูดว่าคนเนี่ยคำว่าคนเป็นคำอะไรลูก เป็นคำนามใช่ไหมจำได้ไหมว่าคำนามคืออะไร คำนามคือใช้เรียกแทนคนสัตว์สิ่งของและสถานที่ใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากพูดว่าคนนั้นน่ะเป็นคนดี เราก็พูดว่าคนดีใช่ไหม ภาษาอังกฤษเราก็จะได้ a good man อ่ะต่อมาครูจะให้ดูประโยคตัวอย่างนิดนึงนะคะ อย่าลืมนะคะว่าประโยคเนี่ยจะต้องประกอบด้วยประธานและคำกริยานั่นเองนะคะ ฉันเดิน ภาษาอังกฤษก็จะได้ประโยคว่า I walk walk แปลว่าเดิน I แปลว่าฉันนะคะ ประธานกริยา โอเคไหม ประธานจะวงกลมนะคะ กริยาจะขีดเส้นใต้ ต่อมาฉันเดินไปโรงเรียน วงกลมคำว่าอะไรลูกประโยคภาษาไทย ฉันนะคะ ประธานเดินกริยา ก็จะได้ประโยคภาษาอังกฤษว่า I walk to school school แปลว่าโรงเรียน I เป็นประธานใช่ไหมคะ แปลว่าฉัน walk แปลว่าเดิน เป็นคำกริยา ครูให้นักเรียนแยกให้ได้เฉยๆนะคะ ต่อมาข้อต่อมา พวกเราชอบวิชาคณิตศาสตร์ พวกเราก็เป็นประธาน ชอบก็เป็นคำกริยาจำไว้นะคะคำว่าชอบคำว่ารักเนี่ยภาษาอังกฤษเขาถือว่าเป็นคำกริยา ต่อมาภาษาอังกฤษเราก็จะได้ประโยคว่า We like math. We แปลว่าพวกเรา like แปลว่าชอบ ดังนั้น we เป็นคำประธาน ต่อไป like เป็นคำกริยา ข้างหลังเราก็บ่งบอกไงคะว่าเราชอบวิชาอะไร แค่นี้เองนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการเรียงประโยคเนี่ย ให้มันเป็น present simple tense พูดพร้อมกันสิคะ present simple tense โอเคไหม เอาใหม่อีกครั้งนะคะ present simple tense present simple tense คือการใช้ประโยคเพื่อการบอกกิจวัตรหรือความจริง กิจวัตรหรือความจริง หรือตารางก็ได้นะคะ ตารางก็เป็นความจริงนี่แหละ ตารางเรียน ตารางสอบ ตารางสอนอะไรแบบนี้นะคะ ไปเริ่มกันเลยว่าทำยังไง ตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องมีประธานและกริยาใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เนี่ยเรามารู้กันก่อนว่าคำกริยาเนี่ยมีอะไรบ้างไหนลองตอบภาษาไทยให้ครูหน่อยลองนึกซิว่าคำกริยาในภาษาไทยมีอะไรบ้างคะที่เราเรียนไปแล้วเนี่ยที่เราเคยแต่งประโยคให้ครูเนี่ยในวิชาภาษาไทยมีอะไรบ้างลูก ทุกอย่างเลยที่มันเป็นการแสดงอาการ อย่าลืมนะภาษาอังกฤษคำกริยาจะมีคำว่าชอบคำว่ารักก็ถือว่าเป็นคำกริยาใช่ไหมคะ เดินกินนอนนั่งไปโรงเรียน เรียนหนังสือ อ่านหนังสือเล่นเกม ใช้คอมพิวเตอร์อะไรอย่างนี้นะคะ ที่เป็นการแสดงอาการก็คือคำกริยานั่นเองนะคะทีนี้มาดูตัวอย่างนะคะจำได้หรือเปล่าว่า present simple tense ที่เรากำลังจะเขียนประโยคกันเนี่ยใช้เมื่อบอกอะไรนะลูก กิจวัตรหรือความจริง กิจวัตรก็คือสิ่งที่เราทำอยู่ประจำหรือสิ่งที่เขาทำหรือที่ใครก็ได้ทำอยู่ประจำแต่ตื่นนอนอาบน้ำกินข้าวไปโรงเรียนกลับบ้านทำการบ้าน แล้วก็นอนนี่กิจวัตรประจำวัน ส่วนความจริงนะคะก็คือความจริงอย่างเช่นครูชอบวิชาภาษาอังกฤษนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก ตกทางทิศตะวันตก ประเทศไทยอากาศร้อนมากอะไรแบบนี้สิ่งอะไรก็ได้เลยที่เป็นความจริงนะคะ โอเค เราจะมาดูนะคะว่าประโยคเนี่ยเราต้องสร้างยังไงก็คือแค่มีประธานกับคำกริยาเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่ามันจะมีกฎอยู่นิดหน่อยค่ะนักเรียนเรามาดูตัวอย่างนะคะ พวกเราชอบวิชาคณิตศาสตร์ ตัวอย่างที่ 2 เขาชอบวิชาคณิตศาสตร์ ครูถามก่อนว่า 2 ประโยคนี้ในภาษาไทยเนี่ยสิ่งที่แตกต่างกันก็มีแค่ประธานใช่ไหมคะ พวกเรากับเขา พวกเราเนี่ยมีกี่คนลูก หลายคนไหม หลายคนใช่ไหมคะ ส่วนเขาเนี่ยเขาคนนั้นน่ะมีกี่คนลูก คนเดียว ทีนี้คำว่าชอบเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยใช่ไหมคำว่าชอบเป็นคำอะไรนะลูก กริยา นี่ชอบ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  ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย แต่ภาษาอังกฤษนะคะ ได้ประโยคว่า we like math we like math we แปลว่าพวกเรา like กดไลค์เลย แปลว่าชอบ เป็นคำกริยา ต่อมาประโยคที่ 2 he likes math he likes math นะคะ he แปลว่าเขา likes แปลว่าชอบ นักเรียนลองสังเกตดูสิคะ เอ้า เวรกรรมแล้ว ทำไมคำกริยาที่แปลว่าชอบเนี่ยคำว่า like เนี่ย มันเขียนไม่เหมือนกัน เพราะอะไรวะ ก็เขาตั้งกฎมานะคะ ถ้าประธานเนี่ยเป็นเอกพจน์หรือคนเดียวเนี่ยคำกริยาต้องเติม s ประธานเป็นคนเดียวคำกริยาต้องเติม s ประธานเป็นคนเดียวคำกริยาต้องเติม s เออ อันนี้ประธานหลายคนไงคะ we แปลว่าพวกเรากริยาไม่เติม s แค่นี้เองนะคะ นี่คือกฎของมันแค่นี้อ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าประธานในภาษาอังกฤษมีอะไรบ้าง พูดตามครูนะคะ he she it I you we they อีกรอบหนึ่งค่ะ he she it I you we they นะคะครูเคยสอนไปแล้วแหละว่าประธานเหล่านี้นะมันแปลว่าอะไรบ้าง he แปลว่าเขา ใช้เรียกแทนผู้ชายคนนั้นคนเดียว she แปลว่าเธอ ใช้เรียกแทนผู้หญิงคนนั้นคนเดียว ต่อไป it แปลว่ามัน ใช้เรียกแทนสัตว์หรือสิ่งของ I แปลว่าอะไรลูก I ง่ายสุดต้องได้นะ I ตัว I ตัวเดียวแปลว่าฉันนะคะ you แปลว่าคุณ we แปลว่าพวกเรา แล้ว they ก็แปลว่าพวก เขาครูถามหน่อยในเนี่ยอันไหนเป็นเอกพจน์รู้จักเอกไหมเอกเอกจำไว้เลยตาเอกนะคะ มีคนเดียวตาเอกนะคะ มีคนเดียวตาเอกมีคนเดียว เอกพจน์แปลว่าคนเดียวโอเคไหมคำไหนในเนี้ยที่แปลว่าคนเดียวอะที่เราหมายถึงคนคนเดียวอะมีอะไรบ้างลูกอะก็มี he เขา she เธอ it มันใช่ไหมคะลูก ฉันก็เหมือนมีคนเดียว แต่ในประโยคมันไม่ถือว่าคนเดียว ดังนั้นสิ่งที่เป็นคนเดียวก็มีแค่3คำเนี่ย he she it นะ ที่เป็นคนเดียวเนี่ยมี he she it ต่อมา I you we they นะคะ I เนี่ยจะไม่เหมือนเขาเลย I ฉันคนเดียวนะคะ จะไม่เหมือนเขา ส่วน you we they เขาถือว่าเป็นหลายคน อันนี้เป็นพหูพจน์นะคะ เรียกพหูพจน์ข้างบนเป็นเอกพจน์แต่เอกมีคนเดียวมีกี่คนลูก มีคนเดียว ถือว่าเป็นคนเดียวเอกพจน์ อันนี้ you we they ถือว่าเป็นพหูพจน์ I จริงๆ I เนี่ยก็ใช้เหมือนพหูพจน์นี่แหละนะคะขีดไว้ โอเค สมมุติว่าเขาเนี่ยบอกเราว่าประธานเอกพจน์กริยาต้องเติม s ประธานพหูพจน์กริยาไม่ต้องเติม s เข้าใจหรือยังว่าประธานเนี่ยคืออะไรลูก ประธานคือผู้กระทำอันไหนเอกพจน์บอกครูซิมีใครบ้าง he she it เอ้าแล้วถ้าโจทย์มีชื่อคนคนเดียวถือว่าเป็นเอกพจน์ไหมลูก สมมุติชื่ออะไรไอวี่ไอวี่ชื่อคนคนเดียวเป็นเอกพจน์ไหม เป็น หรือว่าต้นนะคะ ต้น ชื่อคนคนเดียวเป็นเอกพจน์ไหม เป็น ดังนั้นประธานเอกพจน์กริยาต้องเติม s ประธานพหูพจน์กริยาไม่ต้องเติม s เออ เอาใหม่พูดพร้อมครูนะ ทุกคนต้องท่องได้นะคะ ประธานเอกพจน์กริยาต้องเติม s ประธานพหูพจน์กริยาไม่ต้องเติม s หลายคนจะบอกว่ายาก อย่าเพิ่งคิดว่ามันยาก ยังไม่ได้ลองเลย ยังไม่ได้เขียนประโยคเลย จะบอกว่ายากได้ยังไงนะคะ ไม่นะห้ามคิดอย่างนี้นะคะ โอเค ต่อมาเรามาดูนะคะ ครูให้คำกริยาเป็นคำว่าชอบ like like แปลว่าชอบ ชอบอะไรไม่รู้แหละ แต่ว่าครูอยากรู้ว่านักเรียนจะใช้ถูกไหม he เอกพจน์กริยาต้องเติมอะไรลูก s ดังนั้นถ้าสมมติว่าเราจะบอกว่าเขานะคะ เขาเนี่ยชอบอะไรบางอย่าง ตรงนี้เป็นคำกริยานะ เป็นช่องคำกริยา ก็ใช้คำว่า like ใช่ไหมคะ คือจริงๆแล้วเนี่ย ครูอยากยกตัวอย่าง like ทุกข้อเลย เขาชอบ เธอชอบ มันชอบ พวกเราชอบ สมมติว่าครูอยากยกตัวอย่างเนี่ย แต่ครูเขียนแค่ประธานกับกริยาก่อนใช่ไหมคะ ครูอยากรู้ว่า he เนี่ย like ต้องเติม s ไหม เป็นเอกพจน์กริยาต้องเติม s ต่อไป she เธอคนเดียว ประธานเอกพจน์กริยาเติมไหมลูก ต้องเติม s ต่อไป it มันอันเดียว ประธานเอกพจน์กริยาต้องเติม s <laughs> แปลว่า he she it กริยาเติม s หรือชื่อคนคนเดียวกริยาเติม s ไหม เติมนะคะ ส่วน I you we they ช่างหัวมันไม่ต้องเติมนะคะ ใช้ like ธรรมดา โอเคไหม ต่อมานะคะครูอยากจะให้นักเรียนช่วยกันสร้างประโยคให้ครูหน่อยนะคะ ประโยคมีอะไรบ้างลูกประธานกริยา ประธานเอกพจน์กริยาต้องเติม s ประธานพหูพจน์กริยาไม่ต้องเติม s อ่ะมาดูกันเขาชอบวิชาคอมพิวเตอร์ เขาชอบวิชาคอมพิวเตอร์ เขาคนนั้นคนเดียว เขาคนนั้นคนเดียวเขาผู้ชายคือคำว่า he อ่ะตอบก่อนว่าเป็นเอกพจน์หรือเป็นพหูพจน์ลูก เอกแต่เอกมีคนเดียวนะ อ่ะเป็นเอกพจน์กริยาต้องเติม s กริยาในคำนี้คือชอบใช่ไหมคะ ก็คือ like กดไลค์เลยชอบ เติมไหม เติมนะคะ เติม s ทีนี้เราจะเขียนให้เต็มประโยคยังไงวะ he like เขาชอบและเราได้ he like เขาชอบและก็เติมคอมพิวเตอร์ลงไป ชอบวิชาอะไรล่ะคอมพิวเตอร์ได้แล้วหนึ่งประโยค เฮ้ย เราเก่งว่ะ เราสร้างประโยคได้แล้วหนึ่งอันน่ะ ทุกคนจะสามารถพูดภาษาอังกฤษได้แล้วเหรอ oh my god เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อมาข้อ 2 พวกเขาชอบวิชาประวัติศาสตร์ อันนี้เป็นคำศัพท์ที่เราเรียนแล้วทั้งนั้นเลยนะคะ จะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้ เพราะว่าครูให้ท่องไปแล้ว ใครจำไม่ได้ก็เปิดดู เปิดดูซ้ำๆ เดี๋ยวมันจะจำได้เอง ดีกว่ามานั่งบอกนะคะ ต้องนั่งจำเองนะคะ โอเค ต่อมาพวกเขาชอบวิชาประวัติศาสตร์ พวกเขาไอ้อะไรว่าพวกเขา พวกเขา นี่ไง พวกเขา พวกเขาใช้คำว่า they they แล้วก็มาเขียนเลย they ขึ้นต้นเลย they they อ้าวชอบภาษาอังกฤษคืออะไรนะลูก like กดไลค์เลย เขียนไปก่อนชอบ วิชาอะไรประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์คือ history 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 ได้แล้วหนึ่งประโยค ทีนี้เราก็มาพิจารณาคำกริยา คำกริยาของประโยคนี้คือคำว่า like กดไลค์เลย อ่ะ มันต้องเติมอะไรไหมเนี่ย ต้องเติม s ไหมลูก ตอบครูก่อน ไม่ต้องเติมเพราะว่าประธานเป็นพหูพจน์ประธานมีหลายคนนะคะ พวกเขานั่นเอง ต่อไปครูจะให้ทำแบบฝึกหัดง่ายๆนะคะ แต่งประโยคนะคะ เป็นคำกริยาที่เหมือนกันทุกคำที่ครูให้ทำกริยาเหมือนกันทุกคำเนี่ย เพื่อที่นักเรียนเนี่ยจะได้เห็น pattern ของมัน แล้วก็จะได้ใช้ต่อได้นะคะมาดูตัวอย่างข้อแรก เขาชอบวิชาดนตรี เขาภาษาอังกฤษคืออะไรลูกจำไม่ได้เปิดกลับไปดูนะ เดี๋ยวครูจะแจกให้นะคะ แจกสไลด์ให้ he ใช่ไหมคะ ชอบภาษาอังกฤษอะไรนะ กดไลค์เลย อ่ะเขียนก่อน ดนตรี ดนตรีคืออะไร music music แล้วก็จบด้วยจุด full stop จำไว้นะคะ เริ่มต้นประโยคต้องเขียนตัวพิมพ์ใหญ่เสมอนะคะ แล้วก็ลงท้ายด้วยจุด full stop นี่เราได้แล้วหนึ่งประโยค เอ๊ะ แต่ว่ายังไม่จบนะคะ ยังไม่จบ เรามาดูคำกริยาที่แปลว่า like ซิเรามาพิจารณาว่าจะต้องเติม s ไหมนะคะ he เขาผู้ชาย เป็นคนคนเดียวไหมลูก ประธานเอกพจน์กริยาต้องเติม s แล้วก็เติม s ลงไป ต่อไปข้อ 2 เธอชอบวิชาภาษาอังกฤษ เธอภาษาอังกฤษคืออะไรลูก she ใช่ไหมคะ แล้วก็เขียนต่อไปเองนะ อะไรชอบภาษาอังกฤษอะไร แล้ววิชาภาษาอังกฤษเขียนยังไง เขียนต่อไป ต่อไปพวกเรา พวกเราคือคำว่าอะไรนะลูก we ใช่ไหมคะ ชอบอะไร วิชาอะไรเขียนลงไป แล้วก็มาพิจารณาว่าคำกริยาเนี่ยต้องเติม s ไหม ต่อมาข้อ 4 มีแค่ 4 ข้อนี่แหละ ขวัญเป็นชื่อคนและขวัญใครวะ คนเดียวหรือเปล่าวะแล้วก็ชอบนะคะ วิชาอะไรเขียนลงไป แล้วก็พิจารณาว่าคำกริยาต้องเติม s ไหม แค่นี้เอง